เอาบัดนี้มาเบิ่งคลิปตลาดควายเด้อพี่น้องเหลือบัก เหลือจูนพูนเลยพี่น้องครับ8 โมงกว่าล่ะ ควายมื้อนี้บ่ได้ขายเพิ่นว่า หรือว่า แม่ลูกเหลือเท่าใดเลยเอ้ย
แม่ลูก25,000ห้องจ้าต่อได้
25
แม่นค่ะ
มื้อนี้คือเหลือหลายแท้มื้อนี้ เนาะ
แม่น
หรือเขาเอามาหลายบ่ฮู้เด้25,000
เวียดก็มาบ่หลายเวียดมาบ่ครบ
บ่ครบทีมบ่
แม่น
โอ
ตาม้เห็นหน้านี่คือบ่ครบ
เอา เห็นหน้าบ่ครบบ่ ครับ25,000ย่านเอากลับบ้านอยู่แล้วเจ้าวงลักษณะแล้วเอา25,000โทรนำมาพี่น้องแม่ลูก0
082
082
1124
1124
338
338
แม่น
ไปสู่บรรทันต่อที่มือนี่ไงไปอยู่บ่บ่มันไกลเนาะ25,000ครับ
บ่
เบิ่งพี่น้องงัวเอ้ยควายเหลือหลายแห่งคือนี่เนาะ เบิ่งทีละ ช่วงทำไมมันเข้าท็อปฟอร์มนั้นยังไงสิบ่เหลือได้นี่
เขาก็ต่ออยู่แต่มันบ่ได้ราคา
เท่าไหร่เป็นทอง
หม้องนี้เพิ่นเพิ่นให้เท่าใดบุนี่ของเพิ่น บ่ได้ราคามันก็บ่แข่งกันซื้อเนาะคนมาน้อย
แม่นแล้วเขาก็เอากลับบ้านตัวบอกง่ายพี่น้องครับบ่ได้
อยากสิย้านระเบิดอยู่เด้เขาบ่มา
แต่ว่าเวียดทั้งเขมรออกมาเด้มันมีสองเวียดเด้เวียดลาวเวียดเขมรเด้แต่เวียดเขมรนี่บ่เข้าเลย ตัวนี้เพิ่นคือสิเอากลับบ้านตัวนี้ เดี๋ยวเอาจะคลิปหนึ่งก่อนเด้อตลาดควาย เดี๋ยวบักลายหนึ่งพี่น้องครับเท่าไหร่ล่ะพอ
โอ้ยขายเพิ่นนั่นหมื่นนั่น10 กว่าร้อยครับ
หมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับหมื่นที่300
โอ้ยเหลือหลายแห่ง
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกเหลือหลายแห่งหรอกนี้เนาะ เหลือจูนพูนเลย
ครับขายอะไร
กลายไปเป็นรอยตัวนี้ครับหมื่นกว่า
ครับครับ
ที่ มันมาว่าเต็มเขาว่ะ ปุ่นพ่อใหญ่ลี่นั่งอยู่ปุ่น ฮ้อนแดดเจ้าทีนี้ ถึกตัวเท่าไรไอ้ตัวนี้ลูกพี่ ถึกตัวเท่าไร
โอ้ยจะได้50,000
คู่นี้50,000 1,500ถึกตัวละ25,000นิดๆ ตัวแม่เนาะตัวนี้ แม่งสองเลยนี่ก็แม่25,000เป็นไทยเนาะแต่อ้วนหนานี่มันยาหลายมันก็กินยาอะไรอ้วนอยู่เนาะแขนปังเลยมา25,000เห็นป่ะ มันม่านบ่ว่าตัวนี้ยานม่านอยู่เด้อตัวนี้เนาะ คืออยู่ ฮะโอ้พุทธแยกลูก ตัวแมงสองเอาเบอร์ใส่ผมเนี่ยนะเพื่อได้ใส่น้ำกันนะเพื่อได้มีโอกาสได้ขาย086 323 1131ตัวละ25,000เนาะประมาณนั้นเนาะสองตัวนี่50,000อ่ะ โอ้เงียบเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะเงียบเงียบเนาะ เงียบคักเงียบว่ามื้อนี้ โอ้ คือบ่คือมื้อนี้ครับ บ่คือมื้อนี้ขายยากกันวะ คุณน่ะ <laughs> จะมือกินเรียบเลยมื้อนี้ครับ ขายอืดขายยากแห้ง ขายยาก
กูก็ว่าได้อีหยังเด้อ ได้โหดก็ได้ กูได้ซื้อมึงได้ขาย
ควายโค้ง เพิ่นห้องเท่าใดควายโค้งนี่ คุณเท่าใดเลยตัวนี้ ควายโค้งควายโค้ง 14,500 เอา หมดละพี่น้องครับมื้อนี้คือเรือลายได้มื้อนี้คือมิดอิ่มซิมเลย
สื่อเติมครับผมขาย
โอ้
นี่จะสื่อเติม
ซื้อตืมเนาะไปพันที่เราหมื่นเนาะ มันทันหลายบ่หมื่น
บ่ครับโอ้ยมันบ่เครื่องอยู่นี่หรอกวันนั้น
ซื้อตัวนี้ไปเนาะตัวนี้มันแน่นด้วย
เจ้าก็หลายครับจุงว่า
งัวเขาหลายงัวงามหลายเขาหลาย เอาพี่น้อง
อยู่ในลุงเจ้าว่า
นี่มันมีนัดต้งก็น่าเชือกเห็นเซียวมันบอกว่าบิ๊กนัดต้งก็น่าเชือกเลยพี่น้องมันเรียกของมันเรียกเขาหน่อยๆอย่างไรดอก สองสาวเลยแดงครึ่งครึ่งพี่น้องเด้อ อุ้ยเป็นลูกบักไดล่ะครับนี่สองตัวนี่
ตัวนี้บ่ค่ะ
จ้า
ไอ้ตัวนี้เป็นลูก KF68
ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
68 เมตร 40 กว่าๆอายุจักเดือน7 เดือนเนี่ยบ่
บ่ค่ะตัวนี้อายุ9 เดือน
9 เดือนแล้วบ่โอ้ ลูกเค68เอาตัวน้อยลูกบักไดครับ
ตัวหน่อยนี่ลูกอเมริกา779
อเมริกา779สายพันธุ์มีชาติตระกูลพี่น้องสองสาวนี่เลยครับ ตัวนั้น9 เดือนเนาะตัวนี้จักเดือนครับนี่
ตัวนี้7 เดือน
7 เดือนเมตร 40ตัวนั้นเมตร 45 กว่าๆเอา เปิดเท่าไรครับตัวลูกอเมริกันเนี่ย
อเมริกาเปิด 17,500 ค่ะ
17,500 17,500 บาท ส่วนเคฟ
KF68
เปิดไว้
เปิดไว้ 14,500
14,500โอ้ มันแพงตั้งน้ำเชื่อนอกเนาะ <laughs> มันสูงตั้งน้ำเชื่อนอกเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอา
ตัวนี้เลือดมันจะสูงกว่า
เลือดสูงกว่าครับเบิ่งพับหนามัน เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อ ผมสิถ่ายได้หลายตอนเนี่ยพี่น้องไปนั่งเบิ่งเอาทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นั่นแหละ คันถ่ายตอนเดียวเจ้าฮู้ว่าเจ้าสิเบิ่งบ่จบ ผมสิลงไว้ได้หลายตอน หมื่นกว่าไอ้ไปเบิ่งเอา 17,000 ก็หมื่นกว่านั่นตอนนั้น เอาเบิ่งกกหางเรา ขอเลขโทรศัพท์ครับอุ้ย ขอเลขโทรศัพท์ก่อน
062
062
414
414
0015ค่ะ
0015
แม่นค่ะ
แม่ลูกไร้ไปไหนตัวนี้เลย
แม่ลูก 18,500
เอามีทั้งหมด4ตัว 18,000 ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ลูกนี่น้อยจักเดือนแล้วนี่
ลูกน้อยๆ4 เดือน
4 เดือนแม่เป็นงัวโค้งไว้หนึ่งพี่น้องครับอย่าให้น้มลูก ทั่วเอาทั่วเอา อ่ะจากไหนทั่วเอาพี่น้องครับ ขันเพิ่นบ่ได้ปล่อยในสนามโทรตามผ่านบ้านบ้านไหนครับ ร้อยเอ็ด ง่วยใส่
ว่าอยู่พนมไพรเลย
พนมไพรละเอียดอ้าวขอบคุณมากครับ8 โมงแล้วพี่น้องครับก็ยังเหลือหลายอยู่เด้อพี่น้องยังรอพี่น้องๆอยู่
เจแม่ลูกตัวไหนก็เจ
แม่ลูกตัวหนึ่งงามพี่น้องเด้องัวตัวหนึ่งงามอยู่ เพชรเจียวเลย ไป เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ แม่เป็นงัวไทย โอ้ตัวนี้ เอางามอยู่ ลูกมันเดี๋ยวไปเบิ่งลูกมันก่อนอย่าตั้มอย่าตั้มอย่าตั้ม เฮ้ย สาวเป็นนางยังวะ เออลูกสวยว่ะแดงจ้ำเลยพี่น้องครับออกแดงจ้ำๆเลย ลูกมันตั้งเดือนออก7 เดือนเนี่ยวะ ประมาณนั้นเนาะออกเขาหน่อยนึงแล้วเม็ด30บวกแม่เป็นง่วงให้นมลูกจากกงทรงหน่อยนึง เอาน้ำลางบ่ขาดพี่น้องครับแดงจึ้งคืงเลยห้องเท่าไหร่ ห้อง
36,000ครับ
36ลูกบ่ได้ครับ กะเล็ดบ่ K68 เด้อ ลูกเจ้ากะเล็ดเอาหางกกหาง38ลูกประมาณ6 เดือนเด้อครับลูกเจ้ากะเล็ด ลูกเจ้ากาเล็ด เม็ด30แม่นี่เป็นงอกเฟียมใหญ่ๆ38โอ้ยหมอนี่ดื้อ <laughs> มันอยากไปอยู่น้ำห้องว่าสื่อไปซะบ่ ของตัวบ่เฮ้ยบ่ เนี่ยนะอย่าหยอกอย่าเล่นอย่าเล่นไปก่อนเดี๋ยว38ของไผ่ออกตัวนี้ ของไผ่มาไปน้องงามอยู่เนาะเอาใส่เบอร์มาออกมา
080
080
106
106
32
3200 200น้องลงท้ายเนาะ
3200
3200เด้อพี่น้อง08ทำไม
080
080
106
106
3200
ครับ38ตัวนี้งามพี่น้องจากของจักเอามาไปใส่เนี่ย เดี๋ยวสิมาถามให้ เอาไปเบิ่งก่อน พ่อใหญ่มีตัวนี้ขายจะขายไปหรอวะเนี่ย
อะไรลูกพี่
ตัวนี้ปล่อยไปหรอเปล่ายัง ฮะ
บอครับ
อาสมาร์ทเอาลูกแม่ลูกคมแม่แม่ลูก
ครับ
ห้องเท่าไหร่ล่ะ
25,000ครับ
25ตัวเมื่อกี้38ตัวนั้นสีมันแจ่มกว่าตัวนี้มันสีออกมาหน่อยนึง เอา ตัวนี้ก็เป็นงัวโค้งกลางๆซ้ำกันนะ ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนึง
ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนึง
ประหยัดเงินลงมาประหยัดเงินในกระเป๋าหน่อยนึง ลูกก็ซ้ำกัน7 เดือนกว่าๆ เดี๋ยวเดินมาถึงก่อน อุ้ยโทษครับโทษครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ3 2 2ได้ก็เมื่อกี้
25,000
2 5,000เอาใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
08
ครับ
547
ครับ
573
ครับ
14ครับผม
14ทีมงานจากอาสมาร์ท
ครับ
โอ้ย มันบ่งมวนพี่น้องรถหน้าที่มันพายไปมันก็รถมันเข่าไหมช่วงนี้ผมก็บ่ว่าดอกก็บ่ว่ากันนะ ก็เป็นหน้าที่ของเขาผมเกียรถบอกไงเลย ตัวนี้นะเพชรบุรี ไปเพชรบูรณ์ ไปฟังนี่กันพี่น้องครับง่วงรถกำลังเข่าผม บ่ได้ไทยเลยพี่น้องเอา ทั้งพี่ก็ออกทั้งนี้ก็เขาเอาลองมาเงามาที่นี่ กลับมาว่ากันพี่น้องครับเขา โอ้ตัวนี้เตรียมลำเดียวมาเท่าไหร่วะเนี่ยวะ เอา เอ้ยพี่น้องมันยางพันนะกองไปแล้วเว้ยยางไป กูเลย ไปแล้วเว้ย ไทยรัฐฟาร์มมาจากไหนวะสุพรรณบุรีไปเลยเด้อเอาเดินทางปลอดภัยร่ำรวย ของรถตัวนี้ อุ้ยสาย นี่พี่น้องเขาซื้อ แบบเป็นยังไงสีเด้อนี่เอ้าเท่านี้มาอีกแล้วเอ้า <laughs> สนิทเพชรบูรณ์เขาไปเอางัว อ๋อเหยียบแตกเมื่อนั้นแก้วเกิลโอ้ ตัวนี้งามว่ะ นี่แม่อยู่นี่ นี่ก่อนทายไปได้พี่น้องอันตรายอันตราย ไปเดินทางเอาเขาไปในรถมันออก หายเราพอตอนนี้ ไหลไปไหนแม่ลูกวะ เท่าไรลูกพี่
เดี๋ยวลูกมัน
เหลือแต่ลูกวะ แม่มันขายไปแล้ว ขายเป็นโค้งไหมเนาะ ไหลไปในแม่มันขายไปเท่าไหร่
ขายหมื่นกว่าบาท
โอ้บอกไงสัมโพธเนาะหมื่นถึง15,000บ่ถึง
หมื่นแม่นถูกต้อง
15,000เล่นวะ ลูกมันเช่าเท่าไหร่ลูกมันเหลือตัวดู
ลูกเป็นตาย
ฮะ
ลูกมันเหลืออยู่หมื่น
เดียว ผมตายโอ้โหตู้บอกถึง
เก่ง
ยอมเล่นวะผมบอก15,000เดี๋ยวผมเอาพี่น้องเอาทายชูมือเนาะมือลูกหมื่นหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ไปขุนแล้วเนาะ
ลูกมันเหลืออยู่หมื่น
เหลือมันหนึ่งแยกแมนไปล่ะพี่น้องครับ อย่าให้ผมบอกราคาเนี่ยโมโหราคา
เบิดหรอขายแต่เช้าอยู่มื้อนี้ขายแต่เช้าอยู่
โอ้ อันที่มันว่างๆนี่เขาขายเหมือนบ่หรือ ที่มันว่างๆเถอะนะมันว่างนี่มันเขาขายเหมือนบ่
ครับขายไปนี่
โอ้เรือมันเข้าหน่อยมื้อนี้ มันเข้าหน่อย
มันขายไปแน่เลย
อ๋อมันอยู่ในคอกหมด แต่เมื่อวาน
มันสวยหรอเริ่มบางไป
8 โมงอะได้นี่เอ้าแม่มันขายอะไร15,000ลูกมัน10,000เอาเบอร์มาใส่อ้ายมาเรียกโทร
ผมว่า มันบ่เป็นจะได้โทษหรอก
มันสิได้ขายเนาะอ้าวบ่เป็นหยังซ้ำนี่ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากอ้ายนี่ลูกแล้วขายเลยพี่น้องซ้ำนี่เด้อง้อพี่น้องทางบ้านซ้ำนี่แหละประมาณนี้แหละครับ ต้องถือคนนี้เด้ ทำไมตลาดพ่อจะได้ขายในเนาะ ห้องแพงก็เอามาขายเองเด้อสิ <laughs> ง้ออ้วนขายเลยพี่น้องครับ เอา จำนี่พ่ออยู่นี่ นี่ก็ซ้ายเนื้อ